กราบสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เนี่ย ผมจะมาบอกนะครับว่า ผมนั่นน่ะ หายไปประมาณ1 เดือนเต็มๆเลยนะครับทุกคนนี่ตรงนี้เลยนะครับไอ้ฝั่งคำโรดฟีรี part ที่6 Anti Devil แถมหลุดภาค7เนี่ยหลุด part 7เนี่ย1 เดือนเต็มๆเลยนะ หายไป1 เดือนเต็มๆเลยนะบน YouTube เนี่ยแต่ผมก็กลับมาลงคลิปแล้วนะก็คลิปเยอะสมควรเลยนะครับก็อย่าลืมมาดูด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยครับ นะครับ หายไป1 เดือนเต็มๆอ่ะทุกคน เนี่ย1 เดือน1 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 เดือนเนี่ย หายไป1 เดือนเต็มๆเลยนะทุกคน หายไปนานมากเลยนะทุกคนอาจจะคิดถึงผมทุกคนเนี่ยคิดถึงผมแล้วใช่ไหม ผมยังอยู่นะใน TikTok นะผมลงคลิป TikTok นะเพราะไม่มีผู้ติดตาม เพราะไม่มีผู้ติดตามหรือไม่มีคนดูเลยแบบนี้ไม่มีคนดูเลยแบบนี้ก็ไว้ผมมาเลยนะผมทำมานะครับก่อนเนี่ยผมพากย์ไทยไอของคุณเนี่ยแอสเตอไรส์เนี่ย เดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ชื่อช่องเอาไว้นะผมใส่ลิงก์ชื่อช่องเอาไว้เดี๋ยวผมใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะ จริงๆก็ใส่ชื่อช่องไปแหละโอเคนะก็จะไปเป็นเท่านี้นะครับหายไป1 เดือนเต็มๆบ๊ายบายว้าว